I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become, the nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. I, I feel like a monster.
สวัสดีครับพบกับรายการ Mister Fuck Good ไอ วี นะครับวันนี้ก็อยู่กับผมแฟมนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม ออนิชัน นะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอ่ะพูดไปแล้วพูดอีกทำไมก็ไม่รู้เรื่องสับสนอะไรก็ไม่รู้โอ้ยกำลังเครียดอยู่นะเนี่ย เล่นเกมไปแล้วเพราะอัดสองไปสองครั้งแล้ว ไอ้ครั้งนี้อัดแล้วเป็นอะไรก็ไม่รู้มันเจ็บหรือไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยกว่าจะเข้าเกมได้ตอนแรกผมเข้าเกมไม่ได้นะครับมันเป็นไรก็ไม่รู้โย นะครับ แบบ normal เลยนะครับ นี่เท่ normal แล้วนะครับ มันยากอยู่ พอสมควรนะครับดูดิ เดินมาล่ะ เต้นแบบตุ๊ดอีกแล้วไม่ชอบตุ๊ดเลย ทำไมต้องเต้นแบบตุ๊ดด้วยเนี่ย มามาท่าไหนได้หมด โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบกดไม่ได้แล้วไง ผมวันนี้ผมก็จะมาให้หมามองนะครับ แมวไม่ต้องมองแล้วแมวมองมาอยู่ละ ก็แสบตากับแมวมองเพราะผมมีออร่าอยู่ในตัว ผมกดถูกดูออร่านะครับ ถูกสกรีนข้างหลัง ดูตัวดีกว่า นี่เท่มิล่าท่าบีบอยโยโย่ what's up man อืมขอน้ำหน่อยฮะ ยากยากจุงเบย หมาครับมามองเลยครับ หมามองดีกว่าแมวมองนะครับหมาตัวใหญ่กว่าอาจจะมีบริษัทใหญ่กว่าก็ได้นะครับ แมวออกไปเลย มันทำให้ผมเป็นภูมิแพ้นะครับแมวอะ เต้นแบบผู้หญิง ในชีวิตผมยังไม่เคยเต้นแบบนี้เลย ใครเต้นแบบนี้ผู้ชายก็เต้นบ้าแล้ว ใช้มือเดียวกดนะเนี่ย ตอนนี้ใช้สองมือแล้ว มีออร่าอยู่ในตัว หมามันแส่แว่นกันแดดมาเลย ทำให้ไม่แสบตานะครับ นี่บีบอยอีกแล้ว โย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 โฮ ใช่ไหมล่ะ เหมือนตุ๊ดเลย ตุ๊ดเต้นแบบนี้เปล่าวะ นะครับ ผมก็ไม่รู้เพราะผมไม่เคยเป็นตุ๊ด ดูท่าเต้นดิ อันนี้ผู้หญิงเขาเต้นกันนะครับ ดูก็รู้ ดูใส่เสื้อก็เหมือนตุ๊ด โอ้ย เสื้ออะไรของผมเนี่ย นี่ เอาไล่อยู่ในตัวด้วย เย้ ได้เกซี่ นี่ครับ นี่คูบ ลองเล่นกับเพื่อนดีกว่า ลองเล่นกับเพื่อนดีกว่าไหม ดีกว่ามาเล่นคนเดียวนะฮะเฟ้ย ลงเล่น เต็ม มีอันไหนไม่เต็มบ้างเนี่ย เออ อันนี้ไม่เต็ม เต็ม ไม่ เต็ม ไม่เต็ม เริ่ม กดเตรียมพร้อมไว้ก่อนเลย โห ดูดิ ผมโคตรเท่อะ ผมนะ ผม ไม่ใช่ตัวผม ผมอะไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตัวของผมด้วย ตัวข้างๆผมอะ ไม่โคตรเท่เลย โอ้ยมัวแต่ยืนบิดเก่งอยู่นั่นแหละ เร็ว กดเริ่มหน่อยดิ ก็กดเริ่มสักทีสิวะ เนี่ย ออกไปเลย นะ วัยรุ่นครับ ตัวดำปีเลย แต่ก็ไม่ดีครับ สองลูกไป เอาไหนวะ อ๋อนี่ไง เอ้า มันคืออะไร ตัวไม่รู้ อะไรของกูเนี่ย เริ่มสักทีสิว จะบอกให้เริ่มทำไงวะ อืมคืออะไรนะ แม่งกดบอกไม่ให้หมดเลย เร็วๆสิ ไม่เข้า ดูรูปมันดิ อ้าวไม่ใส่รูปอีก ไม่ดูรูปของผม เอาดูไม่ได้ นี่แม่งออกแล้ว ผมจะเป็นคนออกคนที่สองหรือเปล่าเนี่ยอ้าวมีคนใหม่ อ้าว What the ดูรูปเนี้ยอ้าว ไม่มีรูปให้ดูเหรอ ดูตรงไหนรูป ขออันแรกไง อ้าว ยังไม่ทันได้ดูรูปเลย หืม
뭐가 문제야, baby?
ครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม
제발 사랑
Mister Fuck Good ไอ วี อย่าลืมกดไลค์หรือ Subscribe นะครับ แม่งทำไมไม่กดสักทีวะ
그런 날 왜 넌 못.